เจ้าโทเค็นนะครับผม BTS โอ้โห เย็ดเคเดี๋ยวเราไปแลกชุดฟรีกันดีกว่า เออมาดูนี่ยืนยันจะแลกไอเทม เออ ยืนยันนะครับ กดไปครับ ยังไง ยังไงมุ้ยอย่าบอกว่ามันจะออกหนึ่งเซตนะครับผมให้เราลุ้นกันเดี๋ยวลุ้น เอาละครับผมก่อนอื่นต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีชาว Garena Free Fire ที่เคารพรักท่านด้วยนะครับผมในช่อง หนึ่งเก้าเก้าแปด Z เยเคมาดัฟเกอร์กับพี่นายคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีน้องๆหลายคนถามกันเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับว่าสำหรับแฟชั่นเซ็ตชุดฟรีเนี่ยรับยังไงครับพี่ผมยังทำไม่ได้เลยเฮ้ยพี่ผมกดรับแล้วแต่มันไม่ได้เออไม่เป็นไรครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีคำตอบนะครับและที่สำคัญในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะพาไปในส่วนของกิจกรรมใหม่ด้วยรวมไปถึงนะครับสำหรับเพชรฟรีๆนะครับสำหรับกิจกรรมกล่องสุ่มเพชรมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับทำยังไงให้ได้กันแบบฟรีๆยกเซิร์ฟในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาไปทำทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมมาเพื่อการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่ม step แรกกันเลยดีกว่าอย่างที่พี่ได้บอกไปนะครับสำหรับวิธีการตามกลับมานะครับหรือว่ากล่องเพชรมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรอยู่ที่ไหนไปที่หน้ากิจกรรมกันเลยครับน้องๆหลังจากนั้นนะครับเมื่อเข้าหน้ากิจกรรมแล้วเลื่อนมาข้างล่างนะครับน้องๆจะเห็นเลยคำว่าชวนเพื่อนกลับมานั่นเองสำหรับกิจกรรมชวนเพื่อนกลับมานะครับก็คล้ายๆกับกิจกรรมปกติเลยอย่างที่น้องๆเคยทำสำหรับชวนเพื่อนกลับมาในทุกซีซั่นหรือว่าทุกๆรอบที่ผ่านมานะครับสำหรับรอบนี้นะครับผมสำหรับคนที่สามารถกดหรือว่ากรอกนะครับในส่วนของ ยู ไอ ดี เออของเพื่อนได้นะครับก็คือคนที่ไม่ออนไลน์ในเกมเลยเป็นเวลาอย่างน้อยๆนะครับเจ็ดวันขึ้นไปนะครับจะสามารถกรอก ยู ไอ ดี ได้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าน้องๆกรอกเนี่ยมันจะมีช่องให้กรอกอยู่ทางด้านบนนะแต่วันนี้เนี่ยพี่อาจจะไม่มีให้ดูนะครับผมอันนี้ก็จะมาแบบ เล่าแบบเปล่าๆแล้วกันนะครับผมเนาะมันก็จะมีขึ้นว่าใส่ ไอ ดี ผู้ชวนนะครับผมนี่อยู่ทางด้านบนเลยนะเออแล้วก็ให้น้องๆใส่ ยู ไอ ดี ไปหลังจากนั้นนะครับสำหรับคนที่อ่าโดนเอา ไอ ดี กรอกก็จะได้รับของรางวัลตามนี้เลยหนึ่งคนสามคนห้าคนเจ็ดคนของรางวัลเริ่มตั้งแต่นี้เลยเป็นกล่อง Garena Free Fire ตัวนี้เลยนะครับผมที่มีเพชรมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรและที่สำคัญสามารถรับ Diamond Royale สูงสุดได้ถึงสิบใบด้วยกันนะครับผมนี่แล้วก็สามคนเนี่ยสามกล่อง diamond สองใบนะครับห้าคนเนี่ยห้ากล่องเลยแล้วก็ diamond สามใบนะครับแล้วก็เจ็ดคนเจ็ดกล่องนะครับ diamond ห้าใบอย่าลืมไปทำกันแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่รู้ว่า ยู ไอ ดี ดูตรงไหนนะครับให้คลิกมาที่หน้าชื่อของเราเลยนี่อย่างพี่ FFCTH เอช เอ็น นะครับหลังจากคลิกมาปั๊บอย่างนี้นะครับน้องๆก็จะเห็นเลยนะครับมันจะขึ้นมาเลยนี่อยู่ทางด้านล่างนะครับผมนี่ ยู ไอ ดี นี่อันนี้จะเป็นในส่วนของของพี่นะน้องๆคนไหนอยากจะไปกรอกก็กรอกได้แต่ไม่ต้องกรอกก็ได้นะ <laughs> เออโอเคแล้วก็คนไหนนะครับที่แบบไม่มีรหัสไก่เลยนะครับรหัสที่แบบเอาไว้แบบชวนอะไรประมาณนี้ก็ทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้ได้นะอย่างเงี้ยเออพิมพ์เลข ยู ไอ ดี ของตัวเองทิ้งไว้ได้เลยเผื่อจะมีเพื่อนๆใจดีมาขอกดให้นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็อีกหนึ่งตัวสำหรับตัวใหม่เลยเป็นสำหรับนี่เลยผู้เล่นชั้นยอดนะครับผมตอนนี้ก็มีคะแนนความดีแล้วนะครับน้องๆก็สะสมคะแนนความดีไว้เนาะเพราะว่าจะมีรางวัลประจำสัปดาห์เพิ่มกันด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมรางวัลประจำสัปดาห์จะมีนะครับโอเคประมาณนี้เลยในส่วนต่อไปนะครับผมอย่างที่พี่ได้พูดไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของการรับแฟชั่นชุดกันแบบฟรีๆกันบ้างสำหรับวิธีการรับแฟชั่นชุดกันแบบฟรีๆบอกเลยนะครับผมบอกเลยกิจกรรมนี้ค่อนข้างที่จะโคตรงงงงจริงๆเออพี่เคยทำคลิปแล้วนะครับผมในที่สุดนะครับตอนนี้นะครับมันก็เริ่มมีการอัปเดตกิจกรรมเข้ามาเดี๋ยวเราไปล็อกอินกันก่อนนะครับผมเนาะอย่างแรกกดล็อกอินไปวันนี้ก็จะได้มาในส่วนของโทเค็นกระบองนะครับผมนี่มันอาจจะยังไม่เข้าเดี๋ยวเรากดเข้าไปใหม่นี่มาแล้วนะครับผมนี่สำหรับวิธีการหาโทเค็นตัวเนี้ยเออ BTS ตัวนี้นะครับผมที่เป็นรูปแฟชั่นชุดเนี่ยเขาบอกว่าสามารถหาได้จากสีเชียร์นะครับผมนี่โทเค็นตัวนี้นะครับเพื่อไปแลกในส่วนของชุดพวกนี้นั่นเองเออเดี๋ยวพี่จะพาไปหาด้วยสำหรับโทเค็นตัวนี้นะครับผม BTS นะเขาบอกว่าเชียร์นะครับผมนี่สำหรับโทเค็นหนึ่งชิ้นเนี่ยก็คือเราจะได้รับฟรีหนึ่งชิ้นนะครับก็คือต้องรวบรวมการ์ดให้ครบเจ็ดใบการ์ดคืออะไรนะครับผมนี่ในส่วนของการ์ดตัวนี้เราต้องอัปเดตให้ตันทุกอันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีทองการ์ดสีดำนะครับการ์ดสีม่วงนะครับการ์ดสีน้ำเงินการ์ดสีชมพูการ์ดสีฟ้านะตามจำนวนที่เขาบอกอย่างละสิบอย่างละสิบอย่างละสิบนะครับมันจะอัพตรงนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนี่มันจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเออนี่จะเป็นของรางวัลนะครับในที่สุดเราถึงจะได้ในโทเค็นตัว BTS ตัวนี้นะครับผมนี่แบบฟรีๆนั่นเองเพื่อมาแลกในส่วนของแฟชั่นชุดเนี่ยตามเซตนี้เลยนะครับทุกคนนี่จะได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าได้ทั้งหมดนะแต่ในส่วนของการ์ดสีทองถ้าเราครบสิบเนี่ยมันจะมีรางวัลเสริมขึ้นมาก็จะเป็นเนี่ยตามนี้เลยจะเป็นรางวัลเสริมเป็นของกระจิบกระจ้อยนะครับผมไม่ใช่ว่าได้ชุดนะเป็นรางวัลเสริมกระจิบกระจ้อยนั่นเองที่มันไม่เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยรับได้ทุกตัวเลยสำหรับของรางวัลกระจิบกระจ้อยนะพี่จะเรียกอย่างนี้ดีกว่าแต่สำหรับแฟชั่นชุดนะครับเราต้องใช้ในส่วนของไอ้ตัวเนี้ยเออโทเค็น BTS ตัวเนี้ยในการแลกเออแล้วก็ถึงจะแลกได้นั่นเองนะครับผมนี่เดี๋ยวพี่จะลองไปหาละกันเนี่ยมันบอกว่าไม่พอนะครับผมนี่ไม่เพียงพอก็คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหนึ่งชิ้นเนี่ยมันแลกได้หรือเปล่านะครับหรือว่าต้องเจ็ดชิ้นถึงจะแลกได้นะครับเขาบอกว่าไม่เพียงพอโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองทำกันนะครับผมนี่ก็ อ่าเอาง่ายๆนะครับผมสำหรับโทเค็นตัวนี้ก็คือตอนนี้นะครับเขาบอกว่าหาได้จากสีเชียร์แต่ตัวสีเชียร์เนี่ยพี่บอกเลยนะครับก็คือกิจกรรมเนี่ยสำหรับเจ้ากิจกรรมตัวนี้ตัวสีเชียร์ตัวนี้นะครับก็คือมันยังไม่สามารถที่จะรับรางวัลได้นะเออพี่รู้ได้ไงก็ลองกดดูได้นะครับในส่วนของการ์ดรางวัลนะครับผมนี่เห็นไหมมันไม่มีนะครับในส่วนของโทเค็น BTS แต่จะมีในส่วนของการ์ดตัวนี้นั่นเองเออเข้าใจเนาะประมาณนี้เดี๋ยวเรามีสองอันเดี๋ยวเรากดเล่นกันก่อนนะครับผมดูซิว่าของรางวัลจะเป็นอะไรนะครับนี่ประมาณนี้นะครับนี่สำหรับของรางวัลอันนี้ก็จะเป็นการ์ดนะถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับทุกคนนี่ได้มาเป็นในส่วนของการ์ดสีทองนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็มันจะ drop อยู่ในเกมนะครับผมในส่วนของเจ้าโทเค็นอ๋อตัวนี้นะครับผมโทเค็นเชียร์ตัวนี้นะมันจะ drop อยู่ในทั้งหมดทั่วไปในแผนที่ สี่ วี เอส สี่ หมาป่าเดียวดายล็อกอินนะครับแต่บางคนอาจจะยังหาไม่ค่อยเจอเพราะว่าแบบอ่าเรียกยังไงอ่ะก็คือมันหายากอยู่นะครับมันไม่ค่อย drop นั่นเองนะครับเนาะทุกคนต้องรอกิจกรรมให้มันแบบอ๋อกระชับกว่านี้สักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะมันถึงจะแบบ drop เยอะๆอะไรประมาณนี้นะหรือว่ามันอาจจะ drop แค่นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งอย่างสำหรับวิธีการหาโทเค็นนะครับสำหรับคนที่มีเพชรนะเดี๋ยวพี่จะลองเล่นให้ดูว่าถ้าเรามีโทเค็นตัวเนี้ยเราจะรับยังไงเออเนี่ยตัวนี้เลย BTS ตัวใหม่เป็นกิจกรรมมาใหม่ล่าสุดเลยเห็นไหมนี่โทเค็นอยู่ตรงนี้เลยทุกคนพี่อยากรู้มากเออพี่อยากรู้จริงๆแต่ก่อนอื่นนะครับผมสำหรับกิจกรรมเนี่ยมันยังมีอีกนะครับผมเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนี่ครับสำหรับวิธีการหาโทเค็น BTS เพิ่มเติมนะก็คือกิจกรรมเนี่ยมันจะมีบอกเลยนะครับสำหรับตัวแรกจะเป็นในส่วนของโทเค็นเชียร์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็อย่างที่สองก็จะเป็นกิจกรรมของสายเติมเดี๋ยวพี่จะพาไปดูตัวนี้แต่อีกสามกิจกรรมนะครับจะเข้ามาตามแบบวันที่ที่เขาบอกนะเนี่ยจะเปิดอีก ศูนย์สองทับศูนย์สี่ คืออะไรบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับศูนย์สองก็คืออ่าวันที่นะครับผมก็คือวันที่สองเดือนเมษายนนะครับก็จะเปิดอีกหนึ่งกิจกรรมแล้วก็วันที่สิบเดือนสี่นะครับก็จะเปิดอีกหนึ่งกิจกรรมวันที่สามสิบเดือนนี้นะครับก็จะเปิดอีกหนึ่งกิจกรรมอีกสามกิจกรรมเนี่ยอาจจะมีในส่วนของกิจกรรมของสายฟรีเพื่อรับ โทเค็นนะครับ BTS นะครับตัวนี้เพื่อหมุนในส่วนของรับของฟรีในนี้นะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในวันนี้เลยว่าถ้าเรามีหนึ่งโทเค็นเนี่ยจะทำอะไรได้นะครับโดยไปที่กิจกรรมของสายเติมนะครับผมนี่ใครมีเพชรมาจัดอย่างพี่ได้โอเคเขาจะให้เลือกของที่ไม่ต้องการสองอย่างออกไปนะครับผมนี่พี่แบบพี่มีแล้วนะครับผมพี่จะกดยืนยันไปนะครับอันนี้มีแล้วไม่เอาเออมาเราจะไม่พูดถึงจำนวนเพชรนะครับถ้าน้องๆอยากรู้ว่าคีย์อ่าหมุนเท่าไหร่ถึงจะออกนะครับก็ให้น้องๆบวกไปนะครับครั้งแรกเก้าเพชรครับกดหมุนไปครับมาดูกันซิว่าโทเค็นเนี่ยมันจะออกง่ายหรือออกยากนะครับผมพี่ว่ามันต้องยากว่ะเฮ้ยเฮ้ยเกือบนะทุกคนโอเคต่อไปครับสี่สิบเก้าเพชรนะครับเสียเพชรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะพาไปให้น้องๆดูว่าถ้าเรามีหนึ่งโทเค็นจะได้อะไรหรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะเสียเพชรไปแบบฟรีๆนะครับต่อไปครั้งที่สาม เก้าสิบเก้าเพชรนะครับเออใครอยากรู้นะครับว่ามันใช้ทั้งหมดกี่เพชรสามารถบวกตามพี่ได้เลยนะครับผมเนี่ยแต่พี่อาจจะไม่บวกให้นะครับต่อไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับจัดไปครับวัยรุ่นหยุดอาสระ ไม่หยุดเลยครับทุกคนไม่เป็นไรไม่หยุดไม่เป็นไรจัดกันต่อครับสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับเออออกสักอันเถอะออกมาสักอันเถอะเย็ดเคออกมาในที่สุดเป็นไม้กวาดแม่มดนะครับ Lovely Stick นั่นเองนะครับผมไม่เป็นไรก็ต่อครับต่อไปสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรค่อนข้างที่จะแบบชุดเนี่ยเป็นพันเหมือนกันนะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเจ้าโทเค็นนะครับผม BTS โอ้โห เย็ดเคเดี๋ยวเราไปแลกชุดฟรีกันดีกว่าเออมาดูซินี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าตัวโทเค็นนะครับโอเคออกแล้วนะครับผมไหนๆเราก็ได้มาแล้วนะครับผมหนึ่งโทเค็นนะครับผมนี่อย่าบอกว่ามันบอกว่าโทเค็นไม่เพียงพอนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตออกก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันขึ้นว่าศูนย์นะครับทุกคนนี่เดี๋ยวออกก่อนให้มันแบบรีก่อนนะครับผมนี่โอเคเข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเรามีหนึ่งแล้วนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะใช้ทั้งหมดเจ็ดหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปกดที่รับแฟชั่นชุดกันดีกว่านะครับหลังจากนั้นมันจะสามารถหมุนเออมันบอกว่าหมุนนะครับพี่ก็ไม่แน่ใจว่าหมุนอะไรนะครับแต่ต้องใช้โทเค็นเจ้า BTS ตัวนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเรากดหมุนเลยนะครับผมนี่ยืนยันจะแลกไอเทมเออยืนยันนะครับกดไปครับยังไงยังไงมุ้ยอย่าบอกว่ามันจะออกหนึ่งเซตนะครับผมให้เราลุ้นกันเดี๋ยวลุ้นมา มาหยุดได้แล้วหยุดได้แล้ว หยุดได้แล้วโอ้โห ได้มันเป็นในส่วนของ BTS เป็นที่เรียบร้อยทุกคนนี่สีชมพูกดไปไป เย้เคเออประมาณนี้เลยกดสวมใส่ นี่เลยนะครับผมนี่ก็คือสรุปเลยนะครับผมต้องน้องต้องหาโทเค็น BTS ตัวนี้นะครับผมนออย่างที่พี่ได้เกริ่นไปนะหานะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมสีเชียร์ก็ได้นะครับกิจกรรมของสายเติมก็ได้หรือว่าน้องๆอาจจะอดใจรอสักนิดนึงนะครับกิจกรรมมันจะเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมนี่อีกสามตัวนี้อาจจะเป็นกิจกรรมของสายฟรีหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ถ้าพี่เห็นนะครับผมว่ามีการรีวิวในส่วนของเซิร์ฟต่างประเทศว่าอีกสามกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนั่นเองนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ไว้ละกันนะครับผมเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เหมือนเดิมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย